สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ เข้ามาแล้วนะทุกคนอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า เราไปดูข่าวของครูปรีชา ครูภูมิใจในตัวเธอนะคะ ประโยคนี้หลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินคราวนี้นะคะกลับมาแล้วจ้ะ นักข่าวก็คงจะไปจ่อไมค์เลยทีเดียว ครูปรีชาลั่นผลกรรมเริ่มทำงาน แฉถึงพฤติกรรมที่ไม่มีทนายคนไหนเขาทำกัน จอจะนำโอเลี้ยงข้าวผัดไปฝากทนายตั้ม เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวได้รายงานความคืบหน้าหลังจากที่ทนายตั้มได้ถูกจับพร้อมกับภรรยา ในข้อหาของการฉ้อโกงฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงิน แล้วก็สมคบคิดโดยการตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดในฐานของการฟอกเงิน และนางปทิตานะคะ เบี้ยบังเกิดหรือว่าภรรยาถูกแจ้งในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน และถูกควบคุมตัวไปยังกองปราบปราม ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสคุยกับนายปรีชาใคร่ครวญหรือว่าครูปรีชาคู่กรณีในคดีหวย สามสิบ ล้านที่มีการเผชิญหน้ากับทนายตั้มมาเป็นระยะเวลานานกว่า เจ็ด ปี ครูปรีชากล่าวว่าหลังจากที่ได้เห็นข่าว ก็อยากจะเดินทางไปที่กองปราบปรามด้วยตัวเองเลย อยากจะบอกทนายตั้มเลยว่าโดนเหมือนกับที่ตนเคยโดนก่อนเมื่อช่วงคดีหวย สามสิบ ล้าน ซึ่งคดีที่ทนายตั้มโดนแม้จนกระทั่งถึงตอนนี้ คดีนั้นจะยังไม่สิ้นสุด แต่ตนก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีประจักษ์พยานหลักฐานต่างๆชัดเจนจนนำไปสู่การออกหมายจับดังกล่าว เท่าที่ได้ติดตามข่าวของทนายตั้มมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เห็นได้ชัดเลยว่าทนายตั้มนั้นมีสีหน้าที่เคร่งเครียด ต่างไปจากปกติ ที่เป็นคนชอบให้สัมภาษณ์ ชอบออกสื่อ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถือว่าเป็นผลของการกระทำ ทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนั้น ผลของการกระทำของตัวเองนั่นแหละ พร้อมกันนี้ก็อยากจะฝากไปบอกทนายตั้มด้วยว่า ที่ผ่านมาเคยทำกับครูปรีชาเอาไว้เยอะนี่ ทุกวันนี้โดนกับตัวเองบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคดีหวย สามสิบ ล้าน ที่ทนายตั้มไปยื่นฟ้องพยานฝั่งของครูปรีชาจำนวน สิบ ปาก แล้วก็ไปเรียกเงินคนละ หนึ่งล้านบาท ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ไม่มีทนายที่ไหนเขาทำกัน เพราะพยานนั้นถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ การที่ทนายตั้มให้กับลุงจรูญได้ยื่นฟ้องพยาน พร้อมกับเรียกเงินถึง สิบ ล้านบาท แถมยังมีพฤติกรรมที่ไปข่มขู่พยานด้วย โดยบอกว่าหากทนายฝั่งครูปรีชาคนไหน ไม่อยากเสียเงินหนึ่งล้านก็ให้มากราบขอโทษลุงจรูญแล้วก็จะถอนฟ้องให้ ทำให้มีพยานฝั่งของครูปรีชาหลายคน ต้องยอมไปกล่าวคำขอโทษลุงจรูญต่อหน้าสื่อ ทั้งๆที่พยานเหล่านี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วก็ให้การไปตามความเป็นจริงที่ได้พบเห็นมา แต่ที่ต้องยอมไปเอ่ยปากขอโทษ ก็เพราะไม่อยากจะให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลไปต่อสู้คดีในชั้นศาล พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และส่งผลมาจนกระทั่งถึงวันนี้ที่ทนายตั้มกำลังเจออยู่ ตนเชื่อว่าเป็นผลกรรมที่ทนายตั้มทำมาโดยตลอด ทางด้านของนางปนัญชยาสุขภูล หรือว่าเจ๊เกียวหนึ่งในสามแม่ค้าลอตเตอรี่ ซึ่งเป็นพยานในคดีหวย สามสิบ ล้านฝั่งของครูปรีชา กล่าวว่าหลังจากที่ได้ทราบข่าวจากสื่อมวลชน ถามว่าตนดีใจไหม ที่ทนายตั้มถูกจับ ก็คงจะต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกดีใจอะไร เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่ชอบซ้ำเติมใคร แต่พฤติกรรมที่ผ่านมาของทนายตั้มทำให้สังคมได้รับรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วทนายตั้มนะเป็นคนอย่างไร และตอนนี้ทนายตั้มก็กำลังได้รับผลของการกระทำนั้นแล้ว เหมือนกับที่ตนเคยได้บอกว่าเวลาจะทำให้ได้รู้ว่าใครเป็นอย่างไร เจ๊เกียวยังได้พูดถึงเรื่องที่ทนายตั้มและลุงจรูญยื่นฟ้องพยานฝั่งครูปรีชาจำนวนสิบปาก ในข้อหาของการร่วมกันให้การเท็จ พร้อมกับเรียกเงินคนละหนึ่งล้านบาท ซึ่งเจ๊เกียวมองว่าทุกคนที่มาให้การเป็นพยาน ล้วนแล้วแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกมาให้เป็นพยานทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่อย่างใดกับคดีนี้เลย ดังนั้นการที่พยานจะต้องมาถูกฟ้องร้องดำเนินคดีถูกเรียกเงินถึงหนึ่งล้านบาท ย่อมทำให้พยานแต่ละคนนั้นเกิดความเครียดและความกังวล ว่าจะต้องเสียเงินประกันตัว จะต้องเสียเงินจ้างทนายความในการสู้คดี ทั้งๆที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเองเลย ดังนั้นเมื่อถูกทนายตั้มข่มขู่ บอกว่าหากใครไม่อยากถูกฟ้อง ก็ให้ไปขอโทษลุงจรูญ จึงทำให้มีพยานบางส่วนยินยอมไปกล่าวคำขอโทษลุงจรูญ ทั้งๆที่ว่าพวกเขานั้นไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย แต่ก็ยังมีพยานอีกหลายคนที่กล้าหาญยังเดินหน้าสู้คดีไปตามความเป็นจริง ไม่ยอมทำตามที่ทนายตั้มได้บอก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากที่ทนายตั้มและภรรยาได้ถูกจับกุมที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นายปรีชาใคร่ครวญหรือว่าครูปรีชาได้บอกกับผู้สื่อข่าวเลยว่าในวันพรุ่งนี้จะนำโอเลี้ยงมาเยี่ยมทนายตั้มที่กองปราบปรามในวันพรุ่งนี้เช้า โอ้นี่เขาเรียกว่าดาบคืนสนองไม่เอ่ย คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะแปลกใจเหมือนกันนะ ซึ่งมี่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าอะไรที่ทำให้ทนายตั้มนั้น ได้ ได้ปฏิบัติการอย่างอุกอาจแบบเนี้ย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสได้คุยกับทางคุณม่อนนะเนาะ คุณม่อนก็บอกว่าก็น่าจะเป็นความชะล่าใจไหม ความโลภด้วยละส่วนหนึ่ง แน่นอนเลยว่ามันต้องเริ่มมาจากความโลภเนี่ยแหละ โดยที่ว่าเขาได้เงินมาง่ายๆจากทางพี่อ้อย อาจจะเป็นความสิเนหาโดยส่วนตัวเนี่ยแหละ ไม่อย่างนั้นพี่อ้อยก็คงจะไม่ให้เขามากมายขนาดนี้ เรามองแบบนี้นะ แล้วพอได้เงินมาง่ายๆแบบนี้ เขาก็เลยคิดว่าเออ แล้วทำไมมันไม่เป็นของเรามากกว่านั้นล่ะ ในเมื่อสามารถที่จะทำได้ แล้วพี่อ้อยก็คงรู้ไม่เท่าทันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อยเอ่ย พี่น้อยเอ่ย ดูท่าทางก็น่าจะไม่รู้เท่าทันกลเกมที่ตัวเองนั้นได้วางหมากเอาไว้ แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นไง แล้วสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือแทนที่ภรรยาจะช่วยกันตักเตือน อันนี้พูดจริงๆนะ แทนที่ภรรยาจะช่วยกันแบบฉุดรั้งหรือว่าเฮ้ยอย่าเลย มันไม่ดีหรอก เพราะว่าเดี๋ยวยังไงความก็แตกนะ เราสู้ทำมาหากินของเราไปดีกว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แต่กลับกลายเป็นว่าช่วยกันค่ะ ทั้งสองคน กินหรูอยู่ดีแล้วก็ถมพวกบรรดาแบรนด์เนมอะไรต่างๆ แล้วก็ ไปบอกคนอื่นให้สัมภาษณ์ด้วยว่าผมผิดอะไรอะ ในเมื่อผมอยากจะให้ลูกเมียผมได้เที่ยวได้กินได้ทำในสิ่งที่อยากทำ การเดินทางไปท่องเที่ยวฝรั่งเศสอะไรแบบเนี้ย มันผิดตรงไหนอะ คือถึงแม้ใครจะมาแซะอะไรเขาว่าทำไมจะต้องทำตัวหรูใส่ของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย ทนายตั้มก็บอกก็มันเป็นเงินของผม เดือดร้อนตรงไหน โอ้โห ยิ่งคำคำพูดนี้นะคะมี่ว่ามันยิ่งสะท้อนเข้าไปกันใหญ่เลยว่าเวลาที่คุณพูดแบบนี้คุณไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรหรอ คือถ้าคุณรวยจริงแล้วมันเป็นเงินของคุณเนี่ย คือคุณจะอวดรวยแค่ไหนมันมันไม่มีปัญหานะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันไม่โป๊ตอนหลังไง สมมติว่าอาจจะมีคนหมั่นไส้ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเงินของเขาไง ถึงแม้เขาจะอวดแค่ไหนมันก็เป็นเงินของเขา อาจจะมีคนไม่ชอบ อาจจะมีคนหมั่นไส้ไม่เป็นไร เพราะเป็นเงินที่เขาหามาได้ด้วยด้วยตัวของเขาเอง หรือ หรืออาจจะร่ำรวยมาจากพ่อจากแม่ อันนี้ก็เราก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าในเคสของทนายตั้มเนี่ยคือเราเราตกใจมากเลยอะ ในขณะที่คุณมี มีฐานมีพื้นฐานนะนะเป็นทนายความโอเคในหนหลังเราไม่พูดถึงนะคดีการพรากหรืออะไรเราไม่พูดถึงเรากำลังพูดถึงว่าถ้าสมมติณตอนนี้เนี่ยคุณพึงพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่คุณเป็นทนายความคุณทำงานไปเนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ไม่รวยแบบอู้ฟู่เป็นร้อยล้านพันล้านแต่ว่าโอเคถ้าคุณเก็บเงินไปเหมือนที่ใครอะทนายรณรงค์นะคะหรือว่าทนายคนอื่นๆแม้กระทั่งทนายเดชาเขาใช่นะคือก็เนี่ยด้วยความที่เขาทำเป็นทนายความมาสามสิบกว่าปีใช่ไหมคะก็เก็บไปเรื่อยๆมันมันต้องมีอยู่แล้วแหละถ้าคุณเป็นทนายที่มีคุณภาพคุณเป็นทนายที่ใครๆก็อยากจะเรียกตัวไปทำงาน แต่พอมาถึงณวันนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมาจากการกระทำของทนายตั้มและภรรยาจริงนะ คือไม่ได้มีการฉุดหรือว่าสะกิดหรือว่า เบรกซึ่งกันและกันเลยแต่ละคนก็คือส่งเสริม ให้กินหรูอยู่ดีแล้วได้ข่าวว่าไอ้ชุดที่มีการไปปฏิบัติธรรมนะคะที่หลบหนีกันเนี่ยก็มีราคาแพงมากๆเลยเป็นเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดเลยโดยเฉพาะในส่วนของภรรยานะคะจัดเต็มเลยเสื้อเสื้อยืดนะคะเบลแมงตัวนั้นนี่ก็คือล่อไป สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้กระเป๋า Chanel นะคะไซส์ยี่สิบสองก็ตกประมาณ สองแสนสามหมื่น นะคะประมาณนี้แล้วก็แว่นกันแดดนะคะของภรรยาตกประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน อันนี้ของกุชชี่แล้วก็มีรองเท้าอีกนะคะรองเท้าของภรรยา Hermes คู่ละเกือบ สามหมื่น บาทราคารวมทั้งสิ้นนะคะของภรรยาก็ตกประมาณ สามแสนหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ส่วนที่หลายๆคนจับตามองนะคะทนายตั้มก็เสื้อยืดสีขาวกางเกงน่าจะเป็นกางเกงจ็อกเกอร์หรือเปล่านะคะสีขาวเหมือนกันรองเท้าแตะธรรมดาหลายๆคนก็เดากันอยู่นะคะว่าของทนายตั้มนี่ก็ไม่สามารถที่จะ ประเมินได้เพราะว่ามันไม่ได้พบว่าเป็นจุด mark สำคัญว่าเป็นยี่ห้ออะไรแต่ของภรรยานี่คือจัดเต็มเลยนะคะนี่นี่นี่คือชุดปฏิบัติธรรม ดังนั้นเราก็มองว่าผลกรรมมันก็มาจากการที่ทนายตั้มและภรรยานั้นอาจจะใช้ชีวิตหรูหรา อาจจะสวนทางกับ รายรายได้กับรายจ่ายมันสวนทางกันนะว่างั้นเถอะมันมันอาจจะเกินไปใช้เงินเกินตัวหรือเปล่าหรือว่าจมไม่ลงอย่างที่คนเขาได้พูดกันดังนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจด้วยเช่นกันว่าทนายตั้มเนี่ยโชคดีมากนะ ในการที่ได้รับการ support หรือว่าความเอ็นดูจากพี่อ้อยเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้รักษา โอกาสอันนั้นไว้แต่กลับโลภนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองนั้นน่าจะได้มากกว่านั้น โดยที่ว่าพี่อ้อยกับพี่น้อยก็คงจะรู้ไม่เท่าทัน เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ